จะบินโอลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน
บทเพลงหงส์ฟ้าจากปีกแก้วของแอน มิตรชัย สู่เสียงกังวานเหนือนภาของต้นข้าว เมื่อตำนานหงส์หลงทางถูกขับขานใหม่ด้วยหัวใจที่สะกดโลก ในทำเนียบเพลงลูกทุ่งที่มีกลิ่นอายความละเมียดละไมประดุจงานจิตรกรรมไทย บทเพลงหงส์ฟ้า เปรียบเสมือนอัญมณีล้ำค่าที่ความงามไม่ได้อยู่ที่ท่วงทำนองเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ชั้นเชิงการถ่ายทอดที่ต้องใช้ความอ่อนช้อย สลับกับพลังที่มั่นคง วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงเบื้องหลังของหงส์อินเตอร์ และวินาทีที่ศิลปินรุ่นเยาว์เจ้าของรางวัลระดับโลกอย่างต้นข้าว สุปรียา นำบทเพลงนี้มาปัดฝุ่นใหม่ จนปีกของหงส์ฟ้านั้นสยายกว้างและงดงามยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา แอน มิตรชัย ปฐมบทของหงส์ฟ้าผู้คาบแก้วแห่งความสำเร็จ หากจะเอ่ยถึงที่มาของบทเพลงนี้ เราต้องย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของศิลปินหญิงผู้สร้างชื่อเสียงไปถึงระดับสากล อย่างแอน มิตรชัย ประวัติและการแจ้งเกิด แอน มิตรชัยบันทึกเสียงเพลงหงส์ฟ้าครั้งแรก ในปีพ.ศ. 2540 ขณะอายุเพียง 13 ปี ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นลูกกรุงที่แต่งโดยพ่อสมศักดิ์มิตรชัย ต่อมาในปีพ.ศ. 2541 เพลงนี้ถูกนำไปใช้ประกอบละครเรื่องดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ซึ่งแอนร่วมแสดงในบทวนาลี จนน้ำเสียงไปสะดุดหูอาจารย์มนต์ เมืองเหนือ ครูเพลงผู้สร้างตำนานพุ่มพวง ดวงจันทร์ ก้าวกระโดดสู่ลูกทุ่งยอดนิยม อาจารย์มนต์ชักนำแอนเข้าสังกัด RS Promotion และให้บันทึกเสียงใหม่ในเวอร์ชั่นลูกทุ่ง แม้อัลบั้มจะถูกเลื่อนวางแผงไปในปีพ.ศ. 2542 เนื่องจากคิวงานที่รัดตัวและการขยายตอนของละคร แต่เมื่อเพลงถูกเผยแพร่ หงส์ฟ้าก็กลายเป็นเพลงฮิตติดตลาดโดยไม่ต้องโปรโมท และกลายเป็นเวอร์ชั่นอมตะมาจนถึงปัจจุบัน เสน่ห์ในบทเพลง เพลงนี้มีความพิเศษที่เป็นเพลงปราบเซียน ด้วยท่วงทำนองที่เน้นการเอื้อนแหล่และจริตจะก้านที่พอเหมาะทำให้กลายเป็นบทเพลงที่ผู้เข้าประกวดนิยมนำมาใช้พิสูจน์ศักยภาพอย่างแพร่หลาย ต้นข้าว สุปรียา การจุติใหม่ของหงส์ฟ้าในน้ำเสียงใสบริสุทธิ์ ปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งที่สุดคือการที่เพลงหงส์ฟ้ากลายเป็นหนึ่งในเพลงที่ต้นข้าว สุปรียานำมาร้องแสดงสดบ่อยครั้งที่สุด และทุกครั้งที่เธอเปล่งเสียง มันคือการสร้างมนต์สะกดบทใหม่ที่ทำเอาแฟนเพลงลืมหายใจ เปลี่ยนเพลงเก่าให้ทันสมัย ต้นข้าวไม่ได้พยายามร้องให้ดูเป็นลิเกดั้งเดิมเพียงอย่างเดียว แต่เธอใช้เนื้อเสียงที่สะอาดและคมชัดแบบเด็กยุคใหม่มาเป็นตัวนำทางทำให้เพลงหงส์ฟ้าเวอร์ชันของเธอนั้น ฟังดูสว่างไสว ทันสมัย และเข้าถึงหูคนรุ่นใหม่ได้โดยไม่ขัดเขิน ศิลปินผู้มาเหนือน้ำพลุ จากรางวัลไทยรัฐอวอร์ด 2025 และการปรากฏกายบนบิลบอร์ดณไทม์สแควร์นิวยอร์ก ทุกเกียรติยศได้หล่อหลอมให้การร้องเพลงนี้ของเธอดูสง่างามสมชื่อเพลงหงส์ฟ้าอย่างแท้จริง ประเด็นสำคัญ พลังเสียง อารมณ์ และการเอื้อนที่หาฟังได้ยาก ในการวิเคราะห์เชิงเทคนิค สิ่งที่ทำให้เวอร์ชั่นของต้นข้าวกลายเป็น masterpiece ที่ครองใจมหาชนคือ พลังเสียงและการคุมเสียง ต้นข้าวมี resonance หรือมวลเสียงที่กว้างขวางเกินวัย เธอสามารถคุม pitch หรือระดับเสียงได้นิ่งสนิท แม้ในท่อนที่ต้องใช้การลากเสียงที่ยาวนาน ตามแบบฉบับเพลงแหล่ลูกทุ่ง ความใสของเสียงที่ก้องกังวาน น้ำเสียงของเธอมีความใสประดุจแก้วที่ถูกเจียระไนมาอย่างดี เมื่อมารวมกับความกังวานหรือกังวานในลำคอทำให้หงส์ฟ้าตัวนี้ดูพลิ้วไหวแต่แฝงด้วยความหนักแน่น อารมณ์เพลงเป็นเลิศ เธอไม่ได้ร้องเพียงแค่ตามโน้ต แต่เธอใส่วิญญาณของความอ่อนน้อมและความรอคอยลงไปในคำร้องทำให้ทุกตัวอักษรที่เธอถ่ายทอดออกมานั้น กินใจและซาบซึ้งเป็นที่สุด ท่วงทำนองการเอื้อนที่หาฟังได้ยาก ลูกเอื้อนของต้นข้าวเป็นสิ่งที่หาฟังได้ยากในนักร้องรุ่นเดียวกัน มันคือความลงตัวระหว่างสำเนียงเมืองกาญจน์ที่นุ่มนวลกับเทคนิคการร้องชั้นสูงที่สั่งสมมานาน บทสรุป ปีกแห่งกตัญญูที่สยายสู่สากล จากหยดน้ำเสียงของแอน มิตรชัยที่รังสรรค์โดยพ่อสมศักดิ์มิตรชัย และการขัดเกลาของมนต์ เมืองเหนือ สู่การตีความใหม่อย่างยิ่งใหญ่โดยต้นข้าว สุปรียา บทเพลงหงส์ฟ้าได้พิสูจน์แล้วว่า มรดกทางวัฒนธรรมจะไม่มีวันล้าสมัย หากอยู่ในมือของผู้สืบสานที่มีจิตวิญญาณ วันนี้ต้นข้าวไม่ได้เพียงแค่ร้องเพลงเพื่อชัยชนะบนเวที แต่เธอคือหงส์ฟ้าคาบแก้ว ที่นำความงามของเพลงไทยไปประกาศศักดาให้โลกได้รับรู้ ชัยชนะ 1 ล้านโหวตคือรางวัลที่จับต้องได้ แต่การได้เป็นผู้สืบสานเพลงหงส์ฟ้าให้ตราตรึงอยู่ในใจมหาชน คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตศิลปินของเธอ สมฐานะยอดกตัญญูผู้สง่างามแห่งยุคดิจิตอลอย่างแท้จริง
ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายาไม้หง ทอง